บริษัทขาดเงินขาดทอง ขอเชิญน้องไรเฟิลมาสัมภาษณ์งานได้เลยครับ สวัสดีครับน้องไรเฟิล
สวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้น้องไรเฟิลอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบจะขึ้นสิบเอ็ด
แล้วน้องไรเฟิลมาเข้าบริษัทขาดเงินขาดทองเรา มีความสามารถอะไรบ้างครับ
กินกับนอนกินกับนอนกินกับนอน อย่างเดียวครับ
โอ้โห เหมือนประธานเลยครับ แล้วน้องไรเฟิลชอบกินอาหารอะไรครับ
ปิ้งหมาปิ้งหมาปิ้งหมา ครับ
แล้วน้องไรเฟิลอยากได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับ
แปดสิบล้านครับ
ไม่มีครับ มีแค่แปดสิบบาทครับ จะเอาไหมครับ คำถามสุดท้ายครับ น้องไรเฟิลคิดว่าประธานบริษัทหล่อหรือเปล่าครับ
ไม่ค่อยหล่อครับพอใช้ได้ครับ
อืม โอเคครับ งั้นมึงไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานนะครับ กูขอไล่มึงออกจากบริษัทตอนนี้เลยครับ ไปแม่ ชิวชิวชิว จบการสัมภาษณ์งานครับ